สวดมนต์ไหว้พระกันนะคะทุกท่าน สวดมนต์ไหว้พระกันนะคะทุกท่าน วันนี้วันพระมาร่วมสวดมนต์ไหว้พระกันนะคะ ท่านไหนที่ไม่สะดวกสวดมนต์นะคะ ก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันได้นะคะ ในช่วงที่สวดมนต์อาจจะไม่ตอบคอมเมนต์ไม่อ่านคอมเมนต์นะคะ เริ่มเริ่มสวดมนต์กันเลยนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมสวดมนต์แล้วก็มาร่วมฟังบทสวดมนต์ในวันพระกันนะคะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมัตถเมภันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมัตถเมภันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมัตถเมภันเต พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ สวดคาถาพระคาถาชินบัญชรกันนะคะ ตั้งนะโมสามจบก่อนนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุตตกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายายายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังรสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกลาทโยพุทธา อัตถวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตามหัง มัทเกเตมุนิสลา สีเสปฏิทิโตมหัง พุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตมหัง อุเรสัพพคุณากโร หาทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกณฑัญโญปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนมหัง อาสุงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฏฐาสีคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะ อุปารีนันทสีวลี เทราปัญจะอิเมชาตา นาราเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินสาวกา เอเตสิติมหาเถรา ชิตวันโตชิโนลสา จารันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตสุตตะกัง ทัชคังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะ อาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชัทนังอาสิ เสสาปากรสันทิตา ชินานา นาวลสังยุตตา สัตตปาการลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา อาเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะ สัทธาสัมพุทธปัญชเร ชีนะปัญชระมัชฌัมหิ วิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเรนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุคุโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัตถโว ธัมมานุภาเวนะชิตริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาริโต จารามิชินาปัญชเรติ ชินาปัญชราคาถานิธิตา แผ่เมตตาให้แก่ตนเองนะคะ อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อาหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขียตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ค่ะบทแผ่ส่วนกุศลกันนะคะ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหตุมาตาปิตโล ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังเมคุรูปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุ คุรูปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จกับครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าจงมีความสุข อิทังสัพพะเทวานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข อิทังสัพพะเวรีนังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหตุ สุขิตาโหตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุข สาธุ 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 ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมสวดมนต์แล้วก็ฟังบทสวดมนต์ในวันนี้นะคะ ขออานิสงส์ผลบุญจากการสวดมนต์ในครั้งนี้นะคะ จงเป็นพลวะปัจจัยนะคะ เป็นนิสัยตามส่งให้กับ ท่านทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟัง การสวดมนต์ในวันนี้นะคะ ขอให้ท่านทั้งหลาย ขอให้บุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้นะคะ จงถึง จงดลบันดาลให้กับทุกท่านนะคะ จงมีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกข์ทั้งปวงนะคะ ปราศจากทั้งปวง ขอมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย พบเจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีทุกท่านนะคะ ขอให้นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนกันทุกท่านนะคะ ขออนุโมทนาสาธุในค่ำคืนนี้นะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขออนุโมทนาสาธุกับ คุณเถียงนาน้อยนะคะ คุณเถียงนาน้อยขอนามคุณไทยรัตน์นะคะ แล้วก็คุณภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากๆ แล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความสุขกายสุขใจอย่าเจ็บอย่าจน มีกินมีใช้ตลอดไปนะคะ ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะ